อย่าลืมพวกเนยยะนะลูก สอนได้ไหมล่ะกึ่งกลางเลยนี่ เสมอกันอยู่ระหว่างบุญและบาปเราจะสามารถที่จะสอนให้เขานี่ละบาปบำเพ็ญบุญได้ไหม สอนให้เขาเอียงมาทางด้านดีได้ไหมหนักทางด้านดีได้ไหมยาก เพราะเด็กปัจจุบันไม่สนใจ สนใจแต่นี่ โทรศัพท์โทรแก๊ปดูทั้งวัน ไม่สนใจแม่ ถ้าแม่พูดหน่อยก็โมโห ต้องการนี้ต้องได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่โมโห หาเรื่องหาราวเกียท่าทางเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานไป นี่คนสมัยใหม่เป็นอย่างนั้น บุญที่สร้างมามันไม่มาก แล้วจะค่อยเสื่อมไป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 จนถึงที่สุด นั่นแหละยุคมิกสัญญีนั่นแหละที่มนุษย์ เกิดไม่สมบูรณ์ ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นผีห้าซาตาน ในช่วงยุคมิคสัญญี ช่วงนั้นคนจะอายุแค่10 ปี ไม่มีอ้าวญาติพี่น้องปงฉาคณาญาติไม่มีผัวไม่มีเมีย สมสู่อยู่กันเหมือนสัตว์เดรัจฉาน พ่อกับลูกสมสู่อยู่กัน ผัวใครเมียใครลูกใครก็สมสู่อยู่กันไม่ได้สนใจใจดีกับใคร อยากต้องการฆ่าใครก็ฆ่าไปเลยตัวบทกฎหมายไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีนั่นแหละยุค ที่บอกได้เลยว่าโลกมืดบอดโลกันตะ ไม่มีที่จะเห็นความสว่างไสวที่เกิดขึ้นด้วยบุญ ด้วยความคิดที่ดีที่รู้บุญรู้บาปไม่มีในยุคนั้น พุทโธธัมโมไม่ต้องพูดถึงลูกบุญไม่มีบาปไม่มีแล้ว ฆ่ากันกินอ้าวต้องการนี่หิวแล้ว เชือดคอกันกินปิ้งกันกิน ผู้ใครมีกำลังกว่าผู้นั้นก็รอดตายช้ากว่าถ้าใครมีกำลังน้อยนิดผู้นั้นก็ตายไว ยุคนั้นเป็นยุคที่โหดที่สุด เลวร้ายที่สุด ผู้ที่อยู่ในยุคนั้น เป็นผู้ที่สร้างบาปมากที่สุด ยุคมิคสัญญี ฤทธิ์แห่งบุญไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ มีแต่ฤทธิ์แห่งบาปนี่ทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งกันและกัน ไม่มีคุณศีลคุณธรรมไม่มีบุญไม่มีบาปสมสู่อยู่กันต้องการเมียคนนี้ต้องการผัวคนนี้ต้องการลูกคนนี้ต้องการฆ่าคนนี้ตัวบทกฎหมายไม่มีโลกนี้วุ่นวายก่ายกองฆ่ากันจริงเหมือนสัตว์เดรัจฉาน บุญในสมัยนั้น หายไปไหนล่ะ ก็ผู้มีบุญมีน้อยนิดนี่ใช่ไหมล่ะพวกเนยยะมีอยู่ส่วนเดียว พวกปะทะปรมะมีอยู่9ส่วน ลองคิดดู อย่างนั้นเวลาฆ่ากันล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันปั๊บ จึงเหลือผู้มีบุญ น้อยนิดเพียงส่วนเดียว บุญไม่มากนะ ผู้นี้ก็จะออกจากพงหญ้าบ้างออกจากรูบ้างออกจากโพรงไม้บ้างเพราะตัวเล็กนี่ อายุ5 ปี 10 ปีนี่ ผวาเขากอดกันโอ้ร้องไห้คร่ำครวญว่าเนี่ย ตายโหงตายหากันหมดเราเหลือไม่กี่คนเนี่ยเราจะทำยังไงกอดกันร้องไห้อ้าวตอนนี้เราจะสร้างคุณงามความดีนั่นแหละดีน้อยนิดในส่วนเดียวกับชั่ว9ส่วน บาป9ส่วนบุญส่วนเดียว สามารถทำลายบาปอกุศลกลุ่มนั้นตายโหงตายหาเรียบไปเหลือบุญส่วนนั้นนั่นสร้างจับมือกันสร้างบุญสร้างกุศลจากอายุ10 ปีก็ขึ้นไป20 ปี30 ปี40 ปี50 ปี60 ปี100 ปี 1000 ปี 10,000 ปีแสนปีล้านปีเป็นอสงไขย นี่คือการเกิด ของมนุษย์เป็นอย่างนั้น ยุคนี้ เป็นยุคมิคสัญญีหรือไม่ ผู้ที่มาเกิดมีบุญพอที่จะ ทำให้ โลกมนุษย์สว่างไสวด้วยฤทธิ์แห่งบุญหรือไม่ ถือว่าวันนี้เป็นวันเด็ก ถ้าเด็กนั้นเกิดขึ้นด้วยบุญ ความสุขความสว่างไสวความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดในประเทศชาตินั้นๆๆแต่ถ้า เด็กนั้นมีบาปอกุศลติดเกิดมามาก ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นก็มัวหมองเศร้าหมอง